โอเคเขาเป็น skin แป๊บนึง ก็โอเคนะก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาก่อนทุยสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะซึ่งครั้งนี้เราก็จะไม่ได้มาเล่นนะซึ่งผมจะมีข่าวอะไรจะมาบอกท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับ ผมได้เข้าลงบัญชี Xbox ในเกม Minecraft แล้วครับ นะครับก็อย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ โอเคนะซึ่ง ผมนะฮะก็ได้เป็นสมาชิกใน Minecraft นะฮะ ก็เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะ โอเคนะแค่เรื่องนี้แหละครับผมได้เป็นสมาชิกของ Xbox เรียบร้อยแล้วนะฮะไอ้ของ Minecraft เรียบร้อยนะโดยผมมีบัญชี Xbox นะฮะ นี่ฮะผมก็ทำได้นะฮะโอ้โห ไหน เล่นเกม Minecraft 100 วัน 100 วันพันปีไม่เคยจะซักกางเกงในซักไปทำไมก็มีแต่เป็นเหม็นทุย นะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่น Minecraft ให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ stream ก็เลยก็แล้วกันนะฮะ จะได้เล่นยาวๆไปกันเลยเนาะ นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใน stream นะฮะเดี๋ยว ก็ขอจะสลับข่าวสารนี้นะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscriber กันด้วยนะฮะกด Subscribe กันด้วยฮะเพื่อจะเป็น Subscriber ให้กับยูทูบเบอร์ที่ไม่โด่งดังเอาซะเลยพัสกรเกมซีเฮดนะฮะ <laughs> มันจริงเนาะเพราะแต่เกมเมอร์ทีวีซีนะฮะเขาได้เปลี่ยนชื่อช่อง และท่านผู้ชมก็จะหายากหน่อยนะฮะ นะหายากหน่อยนะฮะ หายากมากเลยอะยากสุดๆอะยากโคตรอะ ยากโคตรที่จะ แบบเกือบจะหาไม่เจอ search ยังไงก็หาไม่เจออะนะฮะ แบบเนี้ยนะฮะ ผมเป็นนัก cast เกมที่ยูทูบเบอร์ที่ไม่โด่งดังเอาซะเลยนะฮะแต่ผมก็ได้เป็นสมาชิกของ YouTube นะฮะ เป็นสมาชิก นัก cast เกมคนหนึ่งนะฮะที่เปิดตัวใน8สิงหานะฮะเอ้ย8พฤษภาครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเข้าใจเอ้ยย้อนเวลามาเป้าเนี่ยฮะ เฮ้ย โลกอนาคตผมไม่รู้หรอก ผมอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ นะฮะ ก็ถ้าผู้ชมมึนเงินก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> โอเคนะฮะ นั้นก็ bye bye ก็แล้วกันนะฮะ bye bye แล้วค่อยเจอกันใน stream นะจ๊ะ โอเค bye นะฮะ แค่นี้แหละครับที่ผมจะมาบอกข่าวสารนะว่า ผมเป็นส่วนหนึ่งของ Minecraft นะครับโหนะก็อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะฮะ โหลด Xbox นะฮะ เอ้ยเออ นั่นแหละ โหลดแอป Xbox นะเพื่อจะมาใช้กันนะฮะ แล้วอย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใน stream นะฮะ วันนี้แหละนี่ก็พรุ่งนี้